คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านเนาะ อันนี้ก็เป็นสรุปแนวทางทั้งช่องสูตรทุกสูตรวันที่หนึ่งเดือนสี่เดือนเมษายนหกสี่นะครับ อันนี้ผมก็จะมาสรุปให้ทั้งช่องเนาะ แต่ผมจะไม่ให้เลขรองนะครับ เลขรองเนาะ ก็เลขดับล่างทุกหลักผมจะให้ประจำรอบนี้ก็นี่ดับล่างนะครับสี่กับห้าเห็นไหมครับสี่กับห้าอย่างที่ผมให้ไปสี่กับห้าแล้วก็จะเป็นสองตัวล่างเด็ดๆสองตัวล่างเด่นๆเนาะที่ผมให้ก็จะมีหนึ่งสามหกศูนย์หกแปดเก้าสองหกเก้าเก้าแปดเก้าศูนย์แล้วก็เป็นแปดสามนะครับไอตัวนี้ผมเคยให้สองตัวล่างเด็ดๆไปแล้วเนาะถ้าใครจำได้แต่ถ้าใครจำไม่ได้ผมก็จะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดหางนะครับแปดหางที่ผมชอบเดี๋ยวผมจะดอกจันให้เนาะพี่น้องเนาะยังไงก็ขอให้ปังๆนะครับงวดนี้ขอให้รวยๆทุกคน ที่ผมให้เน้นๆก็จะเป็นตัวนี้เพราะตัวนี้เลขดังมากนะครับเลขดังแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งสามหกศูนย์หนึ่งสามหกศูนย์นี่ไม่ต้องกลับนะครับพี่น้องไม่ต้องกลับคือซื้อเพราะว่าเลขเลขสามมันดับหลักสิบเลขหกมันดับหลักหน่วยนะครับรอบนี้ผมก็เคยกลับหกแปดเนี่ยไม่ต้องไปกลับนะครับ ผมยังพูดย้ำอยู่เนาะวันนั้นอะ นี่ครับก็ก็จะมีสี่หางที่ผมชอบชอบเนาะ ถ้าใครชอบก็ตามได้เนาะใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง แล้วก็จะเป็น ข้างบนเลขดับบน ผมจะให้เลขดับบนทุกหลักเลข เลขแปดนะครับรอบนี้เลขแปด เลขดับบนทุกหลักเลขแปด ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นสองตัวบนเด็ดๆสองตัวบนเด็ดๆรอบนี้ก็จะมีอยู่เจ็ดหาง หนึ่งหก ศูนย์หก หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด สามหก สามเจ็ด แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ที่ผมชอบชอบก็จะมีตัวนี้ครับศูนย์หก หนึ่งหก สามหก แล้วก็ศูนย์หนึ่ง อันอื่นผมก็วงกลมมาให้นะพี่น้องเดี๋ยวผมจะจะไฮไลท์ให้อีกทีหนึ่ง ว่าผมชอบตัวไหนเนาะ อันนี้สำหรับบนนะอย่าไปซื้อปนกันนะครับ บนคือบนล่างคือล่างผมย้ำทุกคลิป ที่ผมชอบก็จะเป็นตัวนี้หนึ่งหก ศูนย์หก แล้วก็สามหก แล้วก็ศูนย์หนึ่ง อันนี้แหละครับเลขบนเด็ดๆ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุป สามตัวตรงตัวโต๊ดให้เนาะ สามตัวตรงตัวโต๊ดก็อย่างคลิปที่ห้าผมให้ไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ผมก็จะมาสรุปให้อีกทีหนึ่ง ยังไงก็ฝากกันด้วย ก็จะเป็น เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหก สี่หนึ่งหก สี่สามหก หนึ่งศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์หก เลขสามตัวตรงโต๊ะที่จะเยอะหน่อยนะครับ งวดนี้ก็ขอให้รวยๆรวยๆกันนะครับ ขอให้เฮงเฮง เฮงเฮงรวยๆกัน ผมก็จะอันนี้ให้ ผมชอบตัวนี้นะครับเจ็ดหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งหนึ่งหก แล้วก็สี่สามหก แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แต่ตัวนี้ก็ชอบนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใครตามได้กับหนึ่งศูนย์หกนะ ตามกันได้นะครับ วันนี้เราก็ไม่ไม่เยอะแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันจะยาวเกิน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนพี่น้องทุกๆท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านรวยรวยรวยกันเนาะ วันที่หนึ่งก็ขอให้รวยรวยกัน ขอให้มีโชคมีลาภวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ก็สวัสดีครับ